ขอโทษค่ะมีใครอยู่อะคะ
อะไรครับ
พี่เช้าดีค่ะ
ทำไร
พี่จะมาดูดวงดูอะคะ
วันนี้ยังไม่ดู รอเป็นงานยุ่งอยู่
วันไหนดูคะ
เอาให้หลังนักเรียนเปิดดีกว่ายังไม่
โอ้พี่ดูหม้อแม่นมาก
ครับ
ทำไมตอนแม่หนูตายตายจริงๆพี่ทักจะเสียของรักหนูไม่มาดูพี่อีกเลย
ไม่
โอ้โหดูตอนหน้าวันนี้หนูไม่ไหวแล้วไงพี่ แม่หนูตายก่อนพี่มาดูไวเมื่อก่อนหนูก็ไม่เคยเชื่อนะ ไตแม่หนูเป็นเลยเปล่าเส้นเลือดฝอยแตกล้มเป็นแผ่นใหญ่แตกหนูเชื่อพี่หนูไม่มาดู
ไม่ถ้าจะบอกให้นะถ้าเราเชื่อตอนนั้นอ่ะหนึ่งคือถ้าเราสงสัยเราเอาวันเดือนปีเกิดแม่มาผูกดวงแล้วก็เอาดวงชะตาไปสอบไว้เนี่ยแม่กับแม่ผมจะกลับ
ใช่
สวรรค์ตั้งแต่วันเมษายนนะผมเอาดวงชะตาไป ฝากไว้นะกลับไปกินข้าวกินอะไรได้แล้ว
หนูนี่เชื่อพี่หนูจะกลับมาดูนะพี่พี่ดูหนูแป๊บนึงแม่วันนี้หนู
ยัง
โอ้หนูมีปัญหาอยู่หน่อยพี่
ปัญหาอะไรล่ะ
พี่ดูให้หนูหน่อยหนูข้อเถอะตัวหนูเองพี่เขาไม่มีติดหนูข้อได้ไหมแค่นิดเดียวแล้วพี่ หนูข้อนะคะหนูเชื่อสนิทเลยหนูไม่เคยเชื่อพี่ซึ่งไม่พอแม่หนูตายหนูบอกหนูหลาห้าแล้วเลิกเลย
มา
โอ้โหดูว่าแม่นมาก
ดูให้มา
ตีหนูข้อนะพี่นะขอบคุณค่ะหนูเชื่อสนิทแล้วก็หนูเคยเชื่อพี่ตอนนั้นเราเชื่อมันมานะ หนูเชื่อสนิทแต่ที่เนี้ยโอ้โห จนบอกไม่มาดูเลยแม่ตายปุ๊บหนูเลิกดู2-3 ปีนะพี่แต่วันนี้หนูไม่ไหวค่ะพี่หนูเชื่อพี่เลยแล้ววันลูกหยุดเลยหนูสักหนูข้อดูดวงกับหนูรอดตายเพราะเท้าเทวราชเทวทูตใช่ไหม หนูจุดธูป16 ดอกแล้วหนูก็เลิกดูดวงชีวิตหนูก็ลงมาเลยทุกคนหมดเลย พี่ขอบคุณนะที่สละเวลาหนูหน่อยนะคะ โหหนูว่าเชื่อสนิทเลย
เพราะว่าช่วงโควิดจะดูออนไลน์ แต่ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ หนูขอมาวันนี้นะพี่อย่าว่าหนูไม่ไหวไง
เพราะว่าจะ
หนู แล้วหนูไม่เป็นโควิดหนูไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไร
หนูเป็นเบาหวานรักษาตัวเองมากแต่หนูก็กลัวเหมือนกันนะพี่
เขาจะดูออนไลน์แล้วก็จะดูลงไว้ใน YouTube อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยถ้าเราเข้าไป YouTube เราเข้าไปในช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีเข้าไปเช็คดู ไว้ก็ได้ดูจะลงไว้ให้ลูกดวงที่เคยมาเปิดดวงให้ จะดูดวงไว้หมดแต่ละคนอ่ะแต่ละราศีแต่ละราศีไว้น่ะ
อืม
ราศีไหนที่ควรระวังอะไรพวกเนี้ย มีช่อง
โอ้โหพี่สุดยอดเลยความมั่นน่ะ มันเกินจริงพี่รู้ไหม <laughs> มันจริงเกินไป
คือฟังความข้าวก็น่าเป็นห่วงดวงแฟนเรานั่นแหละเพราะว่าถ้าดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะ
จ้ะ วันไหนพี่ให้มาหนูมานะพี่เดี๋ยวหนูมานะ
ไม่ต้องเดี๋ยวจะเปิดดวงให้ไปเลยเอาดวงชะตาไปไว้เผื่อ ขนาดพี่ชาย ผมเนี่ยที่เป็นนะ
จ้ะ
ก็ยังไอ้นั้นเลย ที่เส้นเลือดอุดตันในสมองแบบหมอบอกว่าไม่รักษา
จ้ะ
โดยที่เราเป็นโหรเป็นหมอดูเราไม่รู้จะทำอะไร เราผูกดวงชะตาไปฝากไว้ที่พระนอนปางโปรดอสุรินทราหูที่ วัดป่าพุทธารามกับวัดไอ้ อะไรเงี้ยกาว่าจะมีพระนอนองค์ใหญ่ๆอยู่
ที่ไหนคะ
เอาของเราชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน
ชื่อของหนูชื่อวัฒนาสั่งทองค่ะ
วาสนา
สั่งทองค่ะ2-3 ปีแล้วน้องพี่
วาสนา
สั่งทอง
อ๋อมีอยู่
หนู
เกิดวันที่10
ใช่ค่ะพฤศจิกายน
พฤศจิกายน
เดือน212ค่ะโอ้โหยังอยู่เลยเนี่ยสาธุ พี่ต้องดูต้องมาสอนเลย
จริงๆแล้วเราลัคนาราศีธนูเนี่ย ก็ถึงบอกว่าคนลัคนาราศีธนูดวงตกดวงขาดนะเมื่อ2 ปีผมก็ธนูเหมือนกันผมถึงย้ายที่อยู่ปูที่นอนใหม่
เหรอ
เนี่ยเราเป็นคนราศี ตุลแต่ลัคนาเราอยู่ราศีธนู
เหรอ
ดาวเสาร์เพิ่งจรออกจากดวงชะตาดวงชะตาเราเพิ่งหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย้เมื่อวันที่ 5 เดือนธันวาคมนะ
โอ สาธุ เหรอโอ้สาธุ
เพราะดวงเรามันตกมา2 ปีกว่า ตั้งแต่ปี 6 6 2 6 6 2 6 3พอเข้า6พอพ้นปี63 61ครึ่งปี61มาแล้วก็62 63ดาวเสาร์จรเขาทับดวงตาก็จะบอกให้คนย้ายที่อยู่ปูที่นอนใหม่ แต่ตอนนี้ดาวเสาร์ได้จรออกจากลัคนาเราแล้วดวงเราเพิ่งหมดทุกข์เมื่อวันที่
โอ้โห
ดาวเสาร์เพิ่งจรออกจากดวงตาเราเมื่อวันที่5
สาธุ
เดือนธันวาคม เนี่ยเสาร์ตอนนี้เสาร์อยู่ภพการเงินเหนื่อยแล้วก็คือมั่นคง
จ้ะ
เราเป็นคนวันจันทร์นะ
จ้ะ
เราเป็นคนวันจันทร์ปีละกาแต่ระวังคำพูดคำจาอีกอย่างหนึ่ง
ได้ค่ะ
คือบางทีเราก็พูดแต่สิ่งดีๆไว้อย่าไปพูดอะไรที่เลวร้ายถ้าดูตามดวงตาดวงเก่ากรรมเก่าของเรามันดวงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยแล้วจะดูกรรมใหม่ว่าเป็นไง
โอ้ยสาธุ จ้ะ
แผ่นดวงที่ปริ้นที่ทำให้ยังอยู่อยู่เปล่า
รู้สึกว่าอาจารย์จะไม่อยู่อาจารย์หนูไว้ที่ไหนก็ไม่รู้แต่หนูก็เก็บลงมันหายหมด
เก็บไว้แผ่นดวงก็คือดวงชะตาฤกษ์เกิดของเรา
จ้ะ
ก็คือพระบิดามารดานั่นแหละ
จ้ะขอบคุณอาจารย์ที่ดูให้หนูนะ
เดี๋ยวจะ
วันนี้หนูทุกข์จริงอาจารย์แล้วหนูเมื่อก่อนหนูนั่งดูดวงหนูเลิกดูหนูสัญญากับสิ่งลี้ลับว่าจะดูดวงตลอดอาทิตย์ใช่ไหมหนูเปิดเจ้ากรรมนายเวรคนน่ะแล้วคนไม่ทำตามหนูอาจารย์แล้วหนูก็รับเต็มๆมาสิ
ใช่
โอ้โห
เงินดวงพวกนี้เงินเป็นเงินเทวดา
ใช่ค่ะ
เราก็มีเวลาเราก็ไปทำบุญให้กับ เทวดาให้อะไรด้วย
จ้ะ
เราก็เอามาใช้ ตาม ความจำเป็นเรานั่นแหละแต่ถ้าเราไม่จำเป็นเราก็พยายามสร้างบุญเยอะๆก็คือทำบุญสร้างวัดสร้างอะไรนั่นแหละไปนั่นแหละคือเขา
โหอาจารย์ สร้างบุญยังไงคะอาจารย์
พวกเงินดูดวงเป็นเงินเทวดาเทวดาให้มาเราก็ทำบุญให้ท่าน
โห โหอาจารย์บางทีอ่ะเมื่อก่อนเราไปทำทานว่าไม่เคยทำบุญเลยซื้อข้าวสารข้าวสารแจกเขาหมดตัวเองก็ตน
เราต้องทำบุญสร้างวิหารตอนนี้พระที่วัดป่าพุทธารามน่ะกำลังสร้างโบสถ์อยู่แล้วก็
จ้ะ อยู่ที่ไหนคะ
วัดถ้ำสติถ้าว่างๆเราก็ไปนะ
อ๋อ
เราก็ตอนนี้กำลังสร้างโบสถ์มหาอุด
จ้ะ
เดี๋ยวต่างวางไว้ไพ่
จ้ะ หนูเชื่อพระอาจารย์จ้ะ
ดูกรรมเก่าของเราดวงตอนนี้ดวงเราหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยแล้วนะกรรมใหม่ของเราก็
จ้ะ จ้ะ
ดูว่ากรรมใหม่เป็นไงคนเรามัน ชีวิตเราเกิดมามันก็มีสองกฎกฎแห่งกรรมกับกฎการกระทำ
จ้ะ
การกระทำคือกรรมใหม่อันนี้ตังครูจาก1 บาทให้เป็นล้านล้านบาทสวดคาถาเงินล้าน
จ้ะ อย่าจะสาธุขอได้ส่งขนาด
สวดคาถาเงินล้านให้ทุกวัน
จ้ะ
ดูว่า ดูไพ่ยิปซีดูกรรมใหม่ว่าเป็นไงกรรมเก่าวันเดือนปีเกิดดวงเราหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเสนียดจังไรเมื่อวันที่5เดือนธันวาคมปี 63
รู้ไหม อาจารย์ หมดวันที่5วันที่10แฟนหนูลงเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้3-4 เดือน
เดี๋ยวจะผูกดวงให้แฟน
เดี๋ยวอาจารย์
ใช้มือซ้ายตัด
เดี๋ยวก่อนนะคะอาจารย์เดี๋ยวก่อนนะ หนูเชื่อพระอาจารย์เลยแหละ ตัดกี่ครั้งคะครั้ง
แล้วแต่เรา
สับใช่ป่ะคะ
ไม่ต้องสับตัดเลย
อ๋อ
ตัดแยกออกเลย
จ้ะ เอาแยกแล้วก็ทับนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรโอเคเพราะว่าการสัมผัสไพ่ มันเป็นการ
จ้ะ
สื่อถึงจิตโอเค
โอ้โหพระอาจารย์ขอบคุณค่ะ หนูจำได้บทที่5วันที่10แฟนหนูลง
อันนี้คือเปิดดวงปี64ให้
จ้ะ
คนลัคนาราศีตุล คนลัคนาคนราศีตุลลัคนาอยู่ราศีธนู คนราศีตุลดวงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยสามารถที่จะมีรถมีบ้าน มีธุรกิจการงานมั่นคง
สาธุ
ลัคนาเรามาอยู่ราศีธนูดาวเสาร์เข้ามาอยู่ภพการเงินดวงดีสามารถที่จะ เหนื่อยแล้วก็คือมั่นคงใช้มือซ้ายหยิบมาให้13ใบ
จ้ะ อนุข้อสำเร็จที่อาจารย์พูดครบถ้วนชีวิตหน้าที่การงานครอบครัวสิ่งที่อดอดไม่อยากที่ตายอย่าให้ตายไม่เอาแล้วความตายสิ่งอย่างขอให้หนูทำกินได้ คือทุกวันเนี้ยหนูขอครูบาอาจารย์หนูผิดตรงไหนที่ว่าหนูเคยรับปากจะดูตลอดชีวิตแล้วหนูไม่ดูอ่ะช่วยแก้ไขหนูหน่อยหนูค้าขายสิ่งเมืองอะหมดไป200,000หนูไม่มีตังค์เหลือแล้วทุกวันเนี้ยหนูต้องอาศัยลูกอาศัยน้องกินทำไงหนูมีเงิน
โอเค
หนูข้อตำหนัก ข้อตำหนักแล้วขอทุกอย่างจ้ะ
โอเค
โรคภัยให้เจ็บแล้วก็พี่น้องทุกคนอย่าตายนะถึงจะอดถึงอยากจะตายแล้วแฟนก็จะเป็นอะไรขอวิธีแก้ไขได้นะ หนูเชื่ออาจารย์จ้ะ ดีใจมากเลยนะ 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13หนูมาหาพระอาจารย์ด้วยใจสะอาดนะ
ครับ
หนูนึกถึงโอ้โหอาจารย์ทำไมหนูไม่กล้ามาดูอาจารย์เลยแม่หนูตายพศตอนนั้นพศ61 62ที่หนูมาดูค่ะ
ประมาณนั้นแหละเพราะดาวเสาร์เข้าทับดวงตาเราเมื่อช่วงนั้นแหละ
ที่ว่าหนูไม่เข้ามาหาอาจารย์เลย ใช่ค่ะหนูไม่เข้าหาอาจารย์เลยอาจารย์ดูหมอแม่นมากบอกหนูไม่เข้าหาหนูเลิกดูเลยหนูบอกอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหเนี่ย
อันนี้คือจะบอกอีกทีหนึ่งอาชีพเราถ้าเราจะทำนะเพราะคนทำคนลัคนาราศีธนูเนี่ย
เออบอกหนูหน่อย
เพราะว่ามีดวงครู ดวงพิธีกรรมทางศาสนา
ใช่
ไสยศาสตร์ไสยเวทหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับการ
โอ้โห
เข้าวัดเข้าพระทำบุญดี ถ้าเป็นไปได้ให้เราเปิดขายของสิ่งอะไรที่ให้คนไปไหว้พระขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ขายใบสงใบสีอะไรพวกนี้ดี
โหไม่มีตังค์
นี่คืออาชีพของเราแต่ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรเราขายกับคุ้งกับข้าวคนใส่บาตรทำบุญก็ดีนี่คือความหมายไม่เป็นไรแม่ค้าปากหมาเทวดาก็ยังให้คนมากินนี่ก็จะบอกให้
อาจารย์ทำไม่อร่อย
นี่คือดวงชะตาของเราเราเป็นคนวันจันทร์ด้วย
จะ
วันจันทร์ก็คืออาหารการกินเนี่ยพวกเนี้ยครับ
อาจารย์หนูขอดูดวงได้ไหมเปลี่ยนการนั่งดูดวงนะที่หนูเคยสัญญาไว้ตลอดชีวิตได้ป่ะคะ
อืม อืม อืมได้
อาจารย์ทำหนูหน่อย
เพราะนี่คือได้ คือเราเลิกเราบางทีเราไปกำหนดชะตาชีวิตของคนเราอะไรพวกนี้นะ
ใช่หนูเปิดคนตายให้เป็นอยู่
บางทีมันก็ทำให้ชีวิตเราตกต่ำได้
อาจารย์ขอโทษนะเขาค่ะหนูเปิดคนตายให้เป็นอยู่คนไทยเลิกดูของตีกลับมา
อ่า อืม อืม
น้องตายแม่ตายงอมากทุกอย่างตายหมดตอนนั้นหนูขอยอมแล้วแหละมาหาพระอาจารย์ยอมแล้วค่ะ
อืม โอเคเดี๋ยว ดูดวงชะตาของเราเป็นไงใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้ครับกรรมใหม่
จ้ะ
กรรมเก่าของเราหมดทุกข์
เปิดยังไงคะเปิดขึ้นมา
เปิดเลยเปิดเลย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะเพราะว่าไพ่สองถ้วย
จ้ะ
สองถ้วยคือเต้าหู้เต้าหวยอาหารการกินมีคนนำของฝาก
สาธุ
ของถูกอกถูกใจมาให้ทั้งความรักอะไรดีๆตอนนี้ถือว่าดีตนุกระดุมพระดูการเงินของเรามาเป็นไงใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้
จ้ะ
กระดุมพระไพ่ใบนี้คือการงานการเงินได้มาจากกิจการงานคิงถือไม้เท้าไม้เท้าการงานนะคิงก็คือเจ้าของกิจการเป็นหัวหมาดีกว่าเป็นหางราชสีห์ถึงเราบอกว่าเราไม่มีตังค์ไม่มีลงทุนเราเริ่มต้นจากขายของเล็กๆขายอะไรก็ได้ขายที่เป็นของเราก็คือถ้าถามว่าดวงชะตาของเราทำอะไรดีเราเปิดขายพวกเครื่องไม้ ดอกไม้ธูปเทียนให้คนไหว้พระทำบุญหรือทำอะไรให้คนไปทำบุญหรือไปทำอะไรที่พิธีเกี่ยวกับศาสนานี่จะเป็นการดีถ้าเราบอกว่าทำกับข้าวไม่เป็นให้เราก็ทำพวกดอกไม้อะไรพวกนี้ไปดูขายดอกไม้ขายอะไรให้คนไปทำบุญอ่ะขายพวก
ถ้าเกิด ถ้าอาจารย์คะก็หนูนั่งดูดวงได้ไหม
คือถามว่า ถ้าเราจะนั่งดูดวงอะไรพวกนี้มันก็ได้เพราะว่าคนราศีธนูมันก็มีพิธีกรรมทางพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่คนไปบวชเป็นชีเป็น
ได้ เราก็ ดูได้อยู่แล้วแต่คราวนี้ คืออยากจะให้ ทำอาชีพเกี่ยวกับทำอะไรพวกเครื่องบายสีดูขวัญหรือดอกไม้ธูปเทียนอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวก็เป็นลองดูเพราะว่าตอนนี้ดวงชะตาเรามันมีความหมายแห่งการเปลี่ยนแปลงการดีๆเกิดขึ้นแล้ว
ทำไม่เป็นเลยค่ะ จ้ะ
ตนุกดุมพะสาชะดู ถามว่าสาชะคือการเดินทางการเคลื่อนย้ายขยับขยายช้าๆได้พาได้งามใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นไพ่หกไม้เท้า
จ้ะ
ไม้เท้ามันคือความหมายเกี่ยวกับการงานเราก็ทุกสิ่งอย่างจะให้มันสำเร็จเร็วไวไม่ได้หรอกมันก็อาศัยระยะเวลาตัวตัดสิน ใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำอะไรที่เราถนัดแล้วทำไปเถอะ
จ้ะ
ทำไปดีดวงชะตาเราดีตนุกดุมพะสาชะพันธุเอาดูบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่รถยนต์
ใช่ค่ะ
ถามว่าพันธุบ้านของเราก็ถือว่าถ้าเราจะอยู่บ้านอยู่ทำมาหากินที่บ้านก็ถือว่าดีมันไพ่เก้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่เศรษฐีนีอะไรคู่เคียงกายเนี่ยมันเป็นความหมายเป็นสตรีที่มีทรัพย์สมบัติความมั่นคงถ้าถามว่าดวงชะตากรรมใหม่ของเราดีกรรมเก่าก็เราดีนะ
จ้ะ
ดวงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยแล้วเปิดดวงให้ปี64ตนุกระดุมพระยะทะพันธุปุตตะเอาโครงการโปรเจกต์ ถ้วยอาหารการกินไพ่แห่งความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์ ธุรกิจร่วมหุ้นความมั่นคงดีไพ่ขึ้นมาดีนะถ้าถามว่าดวงชะตาดีบางทีเราอย่าไปยึดติดกับอดีตเท่านั้นแหละการที่จะเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งขยับขยายร่ำรวยตนุกดุมะยะทะพันธุปุตตะ
จ้ะ
อาริเอาดูศัตรูของเรา ศัตรู ของเราอ่ะเป็นไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายแห่งบางทีเราไปทำให้คนอื่นมากจนเกินไปผลสุดท้ายก็ความทุกข์ตกอยู่กับเราเพราะไพ่สิบถ้วยบางครั้งเราเป็นห่วงใย
อืม
แก้ไขชีวิตคนอื่นมันก็ผลท้ายก็ทำให้เราทุกข์แต่ถามว่าอดีตเนี่ยบางทีเราอย่าไปแบกรับภาระเรื่องคนอื่นมากจนเกินไปนะ
โอ้โหใช่อาจารย์จริง
คน อื่นทุกข์เรามักจะเอาเก็บความทุกข์มาเป็นของตัวเราเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมาก
อืม จ้ะ
ค่อยๆวะค่อยๆเป็นค่อยๆไปปล่อยวางทุกสิ่งอย่างปล่อยให้เป็นทางกรรม
เป็นม .3อันนี้ด้วยไหมใช่นี้เปล่า
ตนุกดุมหะยะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิ
อ๋อคนละตัวใช่ไหม คือตัวเก่านี่ต้องเก็บทั้งหมด
คู่ครองคู่รัก
ใหม่นี่แค่ตัวเดียวใช่ปะ
คู่ครองคู่รักเนี่ยมันเป็นไพ่ควีนนะควีนก็คือความ รักความผูกพันหรือบางทีมีทุกข์อุปสรรคทำให้เราทุกข์ใจร้อนใจห่วงใยจนแอบร้องไห้คนเดียว
อันนี้ของหนูอีกใช่ไหม ตัว
จริงอาจารย์
ถ้าถามว่าดวงชะตาเราเป็นคนวันจันทร์เนี่ยคนวันจันทร์เนี่ย ถ้ามีเวลาแผ่นดวงชะตาเดี๋ยวจะปริ้นให้มีเวลาไปไหว้ที่วัดองค์พระปฐมเจดีย์จะมีพระ
จ้าขอบคุณ อ๋อ
ปางพระ ปางของคนเกิดวันอาจารย์น่ะก็พระนั่นแหละ
92ไม่เลย
พระล่วงนั่นแหละคือพระท่ายืนนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ
ไปไหว้ขอพรทุกสุขท้ออะไร มีอะไรที่ปกปิดไว้ในใจพูดออกมาเดี๋ยวปัญญาเราจะเกิดเนี่ย ถามว่าดวงชะตาถ้าเรามีความทุกข์อะไรอย่าไปเก็บความรู้สึกนึกคิดแอบร้องไห้คนเดียวนะหาเพื่อนคุยหาที่ปรึกษาหรือหาเวลาไปไหว้พระ
จ้ะ
ประจำวันเกิดนี่เปิดดวงให้ตนุปตุมะนะครับพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะเอาจุดตายจุดอ่อน ดวงชะตาถ้าถามว่าดวงชะตาเราดีนะตอนนี้ดวงดีแล้ว
จ้ะ
สามารถที่จะถูกหวยถูกรีบปลูกปับฉับไวได้มาจากการเดินทางจากการเคลื่อนย้ายเพราะว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยดวงถูกหวยลูกฟุก
ไม่เคยรู้
หรือบางทีค้าขายอะไรก็คือถือว่าได้ตอนนี้ดวงชะตาเราดีแล้วถ้าไม่เคยถูกเอาทะเบียนรถเรามาเสี่ยงโชคได้เพราะทะเบียนรถนำโชคมาลาภมาให้
อ๋อได้ค่ะ อ๋อ
ตนุปดุมพะนะทะมันทุปุตตะอาริปัตตนิมนะสุภะ ความสุขความเหนื่อยความสว่างความสุขความเหนื่อยความสว่างเป็นไพ่เก้าไม้เท้าไม้เท้าคือการเปลี่ยนแปลงนะ ย้ายที่ย้ายตำแหน่งจากร้ายกลายเป็นดีเพราะฉะนั้นดวงชะตาเราตอนนี้ดวงเราดีแล้วดวงเราเปิดแล้วแต่เราเองอ่ะ จะบอกให้ขยับขยายเพราะดาวเสาร์ได้จรออกมาอยู่ภพการเงินเสาร์เพิ่งจรออกจากดวงชะตาโทษทุกข์ให้ทายเสาเสาทับดวงตาเรามา2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยพอเสาทุบย้ายปุ๊บแต่เราไม่ได้ย้ายเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งย้ายที่หลับที่นอนที่อยู่ที่อาศัยใหม่ดวงจากร้ายกลายเป็นดีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงถ้าเราอยู่กับที่เราเหนื่อย
นี่ค่ะหนูเปลี่ยนที่นอนมาอะไรมาหมดเลย
แต่เปลี่ยนแล้วก็ดีแต่นุ
ใช่
ดู การงาน
ตัวเองก่อน
โอ้ The Moon
มันคืออะไรคะ
The Moon เนี่ยคือถามว่าการงานเรา ไพ่แบบนี้เป็นหมอดูก็ได้ หรือจะเป็นในพิธีกรรมทางศาสนาก็ดีหรือบางทีเป็นพิธี ทำพิธีกรรมทาง ไสยศาสตร์ไสยเวทก็ได้ถามว่าการงานเราเพราะว่าไพ่ The Moon มันเป็นความหมายแห่งวิธี สิ่งลี้ลับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เป็นไปก็ ถือว่าได้เพราะว่าไพ่ The Moon เป็นพิธีกรรมที่ค่อนข้างจะหรือบางทีมันเป็นพิธีกรรมแบบเก่าๆโบราณโบราณจิตวิญญาณ แต่อีกอย่างหนึ่งก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีหมาจิ้งจอกหลอกลวงอยู่นะ
มันคืออะไรคะ
เราก็อย่าไปเชื่อ สัมภเวสี มาอวดดีให้เราศรัทธาเพราะฉะนั้นเชื่อในสิ่งที่เรามีมาตั้งแต่กำเนิด
จ้ะ
บางทีเราอาจจะไปหลงบางทีเราอาจจะเพราะว่าของพวกนี้บางครั้งเพราะหมาจิ้งจอกคือหลอกลวง เป็นไพ่เดอะมูนเป็นไพ่อึมครึมมัวเมา หมูเมามองอะไรไม่ชัดเจน บางครั้งเราอาจจะไปเชื่อพวกสัมภเวสีปวดดีว่าเขาเป็นเทพเป็นอะไรให้เราไปศรัทธาไปเราไปรับขันรับอะไรก็ระวังไว้
ใช่มี
ระวัง เรามีอะไรที่เราเกิดมานั่นแหละเราก็ทำดีคิดดีทำดีเท่านั้นพอกลัวอย่างเดียวเราจะไปหลงใครหลงพวก
จ้ะ
คนอื่นหรือพฤติกรรมทางอื่นๆมาแล้วมาศรัทธาแล้วเราไปรับขันผลสุดท้ายก็กลายเป็น หักหลังแทงข้างหลังได้อันนี้คือพิธีกรรมทางศาสนานะดูโชคลาภ
โอ้ไม่เอาค่ะ ของครูก็เลี่ยงไงคุณไปแล้วคุณ
โชคลาภได้มาจากการงานงานขยันขันแข็งธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความมั่นคงดีอาดูวินาศนะ วินาศนะคือการโยกย้ายการขยับย้ายถ้าถามว่าตำแหน่งวินาศนะก็ไม่ได้เสียหายนะเป็นความหมายแห่งการค้าขายธุรกิจค้าขายซื้อไปขายมาพ่อค้าวานิชธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจส่งออก หรือเป็นพ่อค้าเล่ก็ยังดีเนี่ย ดูบทสรุปงานเข้ามาเหนื่อยงานเข้ามาเต็มไม้เต็มมือดวงชะตาดีนะ
ไปก่อนนะคะอาจารย์
รับโทรศัพท์เลยก็ได้
ไม่รับค่ะหนู อาจารย์หนูทำงานนั่งดูดวงอยู่ไง
อืม
ทีนี้หนูเปิดคือเปิดดูดวงคนอาจารย์
อืม
หนูเปิดดูอันนี้ดูว่าใครคนนะแล้วหนูเปิดพ่อยมทเวศ
อืม
หนูเปิดใช้พ่อยมทเวศ ดู แล้วพระมหากาลีดู
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ดูได้แต่เงินได้มาเราก็ไปทำบุญไปอะไรบ้างดูได้
จ้ะ หัวอาจารย์ดูป่ะดูแม่นมาก
อันนี้แผ่นดวงเรานะเพราะว่า ดวงชะตาเราเนี่ยดี เดี๋ยวขอดวงชะตาแฟนดีกว่า
ได้ค่ะ
เอาเขียนชื่อนามคุณวันเดือนปีเกิดแฟนมาเดี๋ยวจะเปิดดวงให้
แล้วเปิดลูกชายคนได้ไหมแต่ไม่รู้วันอะไรหนูก็จำไม่ได้อ่ะลูกชายคนเล็กชื่อในมนนะ
ได้ อืม
แต่ตาหนูก็ยาวเลยก่อน อาจารย์หนูเหนื่อยงานจะเข้ามาเหนื่อย ปีค่ะปีมะแม่ค่ะ อายุเท่าไหร่คะตอนนี้ปีมะแม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเช็คดูให้แต่เวลาเกิดเขาไม่รู้ใช่ไหม
อาจารย์ ไม่รู้ค่ะ
ถ้าไม่รู้เวลาเกิดก็จะเอาดาวเกตเป็นหลักนะ
จ้ะ
ก็ดาวเกตเป็นหลัก
หัวจำ
แต่ถ้าดูนี่เขา
หนูจำได้นะอาจารย์หนูที่5วันที่10เขาลงเป็นอัมพฤกษ์ดูแลมา3-4 เดือนหนูเหนื่อยแล้วทุกวันหนูก็เหนื่อยมาก กับแฟนเนี่ย
ชื่อมนได้ไหม
ใช่ค่ะในเมืองคุณทองเมือง
นายมนขุนทองเมือง
โอ้พระอาจารย์ขอบคุณที่ยังเก็บหนูไว้เลย โอ้ไม่เคยลืมเลยแต่ไม่กล้าเข้ามากลัว แต่ไม่เคยลืมเลย คนนี้ตัดสินใจดีกว่า
เกิดวันที่19
กุมภาค่ะ
กุมภาพันธ์ 2500เท่าไหร่นะ
2500พอ210ค่ะ
2510
จ้ะ
สุพิยาใช่ไหมอ่ะ
เวลาเกิดไม่รู้ก็คือดาวเกตเป็นหลัก
ไม่รู้ค่ะ
สองตัว
ลัคนากับราเขาเกิดจังหวัดคนจังหวัดอะไรรู้ไหม
จังหวัดเลยค่ะ
คนจังหวัดเลย ไอ้ที่ถามจังหวัดเพราะอะไรว่าแต่ละที่บางทีลัคนามันต่างกันถ้าทางภาคอีสานบางทีมันอาจจะเร็วกว่า
อ๋อ จ้ะ
เพราะว่าแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่
อ๋อ
ราหู
เราชนะประปัดประคืนนะคะ
สำหรับแฟนนี้ถ้ามี ถ้าที่วัดถ้ำตติเอาแผ่นดวงไปฝากบูชาพระปางโปรดอสุรินทราหูไว้หน่อย
ได้ค่ะเขาอยู่ตรงไหนคะพระค่ะ
วัดถ้ำตติก็มี
เป็นต้องไปไว้ตรงไหนคะ
ไปตั้งจิตอธิษฐานใส่พานนั่นแหละไม่เป็นไร
จ้ะแต่เขาจะไปไว้ให้เองใช่ไหม
ไม่คือเราไปตั้งจิตวางเลยเพราะว่าถึงแม้ไม่จนไม่ตีท่านไปเจ็บอะไรพวกนี้มันก็จะนั่น
จ้ะ
เนี่ยพี่ชาย วันที่เอาดวงชะตาพี่ชายไปฝากไว้ที่วัดนอนอันนี้คือวัดอริงกาวานนะ
โอ้โห ไม่รู้จักที่ไหนคะ
แยกเขางูอ่ะเราเลี้ยวซ้ายเข้าไป
หนู หนูไม่เคยรู้จักหรอก
เราตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่น
ตัดกี่แผ่นแกเนี่ย
เราอยู่สีเมืองใช่เหรอ
ตอนนี้หนูออกยุดค่ายแล้ว
ไม่คือปกติเราอยู่สีเมืองเรารู้แยกไอ้นั้นมารู้แยกไอ้นิสสันมา
อ๋อรู้ค่ะ
แยกกอบกุลน่ะ
อ๋อรู้ค่ะ
เราเดินทางเขาแยกกอบกุลทะลุนั่นแหละจะมีวัด
อ๋อ
เดินทางมาทางเขาดินน่ะ
อ๋อ
มันจะมีวัดอริงกาว่าจะมีพระนอนปางโปรดสินธุราหูอยู่
อ๋อหนู
ถ้าเราอยู่ทางนั้นเราเอา ดวงชะตาไปสอดไว้ด้านหลังเนี่ย
เข้า เข้าไปทางข้างในนะเข้าทางรถไฟนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ตีออกทางนู้นนะ
มันจะมีเนี่ยคนที่ราหูเข้า อย่างแฟนเราเนี่ยราหูเข้าดวงชะตาทำให้ทั้งดาวเสาร์ทับดวงชะตาเนี่ย เอาดวงชะตาไปฝากพระนอนปางโปรดอสุรินทราหูไว้ราหูเป็นยักษ์อวดตัวเองใหญ่ตัวเองเก่งอมดังอมได้ทั้งดาวจันทร์อาทิตย์พระพุทธองค์ก็ให้พระอานนท์จัดที่ไว้พอเข้าไปปุ๊บทำให้ตายทำนี้พี่ชายก็เส้นเลือดอุดตันสมองแตก
จ้ะ
ก็เอาไปวางไว้ทุกวันนี้มันขับรถได้ทำงานได้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้เรา รักษาทางความเชื่อนะ
หนูเชื่อ
นี่หมอบอกว่าคือรักษาไม่ได้แล้วพี่ชายเอาไปไว้รอวันตายที่บ้านทุกวันนี้ขับรถได้
แล้วพระอาจารย์เขาไปไว้ตรงไหนคะ
ด้านหลังก็จะมีช่องอยู่
อ่าได้ค่ะแล้วตัดตรงไหนคะพระอาจารย์
อ้าว เนี่ยมันเป็นแผ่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 นเนี่ยคือแผ่นดวงตาเนี่ย
ตัดไปกี่แผ่นคะ แผ่นตัดไปกี่แผ่น
ไม่แผ่นเดียวพอ
อันนี้นะ
ไอ้ที่เหลือก็ไปเคลือบให้เขาพกติดตัวไว้แผ่นดวง
พระอาจารย์อะทำวิธีไอ้ให้หนูหน่อย
ก็ทำให้แล้ว
ไม่ใช่ทำใหม่ไอ้ที่เครียดเครียดจะหน่อยหนูเป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะโอ้วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ทำให้หนูเนี่ย โอ้โหหนูขอบคุณค่ะ
อันนี้แผ่นนี้คือจะทำเอาไปเคลือบไว้นะ
ไป จ้ะ
พวกนี้สามารถที่จะตัดไว้ไปตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นได้หมดแหละเพราะว่าไอ้ที่ปริ้นให้9แผ่นไม่อยากให้เสียกระดาษเปล่า
อ๋อ
อันนี้มันเป็นปริ้นให้9แผ่นเลย
จ้ะนี่เราไปทำให้ได้นะแฟนไปไม่ไหวอย่างเงี้ยนะ
ได้เราก็ลองเราก็ดูแลเราก็ลองตั้งจิตอธิษฐาน เอาดวงตาไปฝากไว้
เขาบอกว่าขอให้ลูกที่เป็นในขอให้หายปกติใช่ไหม
ลองดูตั้งจิตอธิษฐานดู
จ้ะ จ้ะพระอาจารย์หนูเชื่อ
แผ่นใบนี้เอาไปฝากไว้
ที่มา
กับพระนอน
จ้ะ
ไอตัวนี้
อาจารย์เขียนหน่อยว่าฝากพระนอนเดี๋ยวหนูลืมอาจารย์หนูคนที่ลืมมากอาจารย์ หนูไม่โกหกหนูลืมมากเลยอะ ต้องเขียนชื่อเขาไหม
ไม่ต้องนี่ชื่อเขามีอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณมากต้องทำหนูลืมหมดเลย
พระนอนปางเนี่ย
จ้ะ
ไอ้พวกนี้สามารถตัดเป็นเก็บไว้นะไว้ไปไอ้
จ้ะ
สอดไว้ใต้ฐานพระประจำวันเกิดเขาได้
จ้ะ โอ้คนที่หลงที่ลืมปรับบ้านก็ลืมมาแล้ว งั้นที่แฟนก็บ่นอยู่ อยากจะตายแล้วเพราะอะไรทำกินไม่ไหว
แต่เพิ่งตายลองดูลองเอาดวงตาดู
อ่ะพระอาจารย์นี่ให้หนูด้วยนี่ให้หนูด้วย
อันนี้ไม่ต้องเอาใส่อันนี้ไปเคลือบไว้ อันนี้ตามครูให้เข้าไป จาก1 บาทให้เป็นล้านล้านบาทตัวคาถามานะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วจะมีพระคาถา
นี่เป็นหนูไปทำให้เลยอาจารย์ทำวันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ไหนก็ได้
หนูไปแล้วแหละโอ้โห
วันไหนเราว่าง
หนูไม่รู้ลูกชายเกิดอะไร จะได้ จะรู้ว่าเกิดพ.ศ.
นะ
49วันอะไรไม่รู้จะรู้ว่าวันเกิด
ให้รู้วันเดือนเกิดปีเกิดดีๆมารู้เวลาตกภาคมาค่อยมาเปิดดวงให้ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เขามาหยิบไพ่ดูก็ดี
แล้วค่อยมาเนอะพระอาจารย์นะ จ้ะ จะ ได้ค่ะ
มาหยิบไพ่ดู
แต่พระอาจารย์จะรับหนูตลอดใช่ไหมก็หนูมานะ
แต่ช่วงนี้ยังขอให้ช้าๆก่อนให้นักเรียน ว่างก่อน
จ้ะถ้าหนูมาเดือนไหน
ก็นู่นแหละ โรงเรียนเขาเปิด
เดือนมิถุนา
มิถุนาก็นู่น
ตอนที่เท่าไหร่ที่30ดูยังไม่ถึงก่อน
ได้ใช่
วันที่10 20ไปแล้วได้ป่ะคะ
ได้
ได้ค่ะเพราะหนูเชื่อพระอาจารย์เพราะอะไรเปล่าหนูโอ้โหมันโดนจนบอสหนูไม่กล้าเข้าพระหาอาจารย์บอกไม่มาดูเลิกดูแล้วมันแม่นจนเกินไปไง
อันนี้พระคาถานะให้เขาสวดของเราด้วยแหละถ้าเราไปสวดเราไปเคลือบอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ จ้ะตัด
แผ่นดวงชะตาก็คือใครมีแผ่นดวงชะตาพกพาบุญบารมีบิดามารดาจะคอยคุ้มไป
จ้ะ
เราตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สวดคำว่ามาตาเปติกสัมภโวโอทนะกุมาสปปจโย
จ้ะ
คำว่านะก็คือธาตุน้ำของแม่โมก็คือธาตุดินของพ่อ
จ้ะ
สองธาตุมารวมกันขับเคี่ยวด้วยธาตุไฟแม่ก็มาเป็นนรจากนรก็มาเป็นพุชะ
จ้ะ
พุชะก็คือก้อนเลือดนั่นแหละจากพุชะก็มาเป็นเปสิจากเปสิก็คือชิ้นเนื้อ พอชิ้นเนื้อวันเดือนปีเกิดมาก็คือลัคนาเทวดาของเราก็ไปอยู่เนี่ยเอาไปอันนี้ไปเคลือบให้เขา
จ้ะ
อันนั้นก็ไปเอาไปฝากไว้ของเราก็ทำเมื่อก่อนนี้ได้เนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะแต่หนูไปไว้หลังพระไหมหรือไม่ต้อง
ดวงหมด ของเรา อ่ะไม่มีปัญหาดวงชะตาเราดีอยู่แล้ว
จ้ะ
เราก็แค่คิดดีทำดีแต่เป็นห่วงดวงแฟนเรา
ได้เดี๋ยวไม่แน่อ่ะเพิ่งหนูเรื่องว่าหนูอาจจะไปแล้วแหละ
นะว่างๆไปนะดวงดีดวงดีขอให้โชคดี
จ้ะ จ้ะ
นะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วขอให้โชคดี
อาจารย์ ขอบคุณพระอาจารย์นะโหแค่นี้ก็ปลื้มใจแล้ว
ครับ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 
จ้ะร่าง20หนูค่ะเดี๋ยวก่อนอาจจะไปที่เดินพาลูกมา
อ่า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 มาล้างมือไปอีกทีหนึ่งเพราะว่าไพ่คนหยิบเยอะ
เอามานั่งดูเลย อ๋อ
โอเค
แต่หนูไม่เป็นนะพระอาจารย์
ไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรครับโชคดีครับโชคดีครับหมดแล้ว
ขอบคุณนะคะ โหขอบคุณมากแค่นี้พอใจแล้วแหละ
อืม
โหลุงนี้หนูเข้ามาตั้งนานแล้วพระอาจารย์รู้เปล่าหนูไปต่อแฟนอะว่าดวงแฟนหนูตายหนูไปที่อยุธยานะพี่พ่วงพาไปไปทำไมรู้ไหมไปสร้างพระปฐมให้
อืม
หนูลืมพระอาจารย์หนูไม่กล้าเข้ามากลัวจะไม่กล้าเลยนะเชื่อพระอาจารย์ทักเลยแม่หนูลงเลยแม่หนูตายเลยอะทักไปถึง3 เดือนแม่หนูตาย หนูเลยไม่มาฮะหนูเลิกดูดวงเลย
ไม่เป็นไรหรอกดวงดีแล้วล่ะ
พระเจ้าขอบคุณค่ะอันนี้
ครับขอโชคดีครับ
ตอนนี้หนูก็มาตลอดแล้วนะขอโทษนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
พี่คะหนูไปนะคะ
จ้าโชคดีค่ะ
พระอาจารย์หนูก็ออกแม่ตื่นเช้าเท่าเลย โอ้โหเดี๋ยวหนูเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
มาด้วยใจนะ
จ้า
ไม่เป็นอันนี้นะ โอ้สบายใจเลยลุง
มีลูกแม่